เสิร์ฟมาแบบ
อืม
กระทะร้อนเลยนะ ก็คือกระเพราคลุกเนื้อออสเตรเลีย บวกกับข้างบนก็คือไข่ดองโชยุ
โอ้โห อื
อ่าในราคาชุดละ
ม
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบแร อ่าคือเนื้อวัวเนี่ยสามารถกินแบบดิบๆได้
อืม
เขาก็เลยนิยมกินแบบว่าข้างนอก สุกๆแต่ข้างในเนี่ยจะยังกึ่งสุกกึ่งดิบอย่างนี้
เนื้อ เนื้อแดงๆหน่อยใช่ไหมอ๋อ
อืมแล้วแต่คนชอบนะกล้องนี้ บอกว่าน่ากินมาก อืม
เป็นไงเป็นไง
นุ่มมาก
เพราะอ้นเป็นคนชอบกินเนื้ออยู่แล้วเนาะ
อืมขอลองเป็นกะเพรา
เออ
อืม เข้มข้นนะ มีความเผ็ด ค่อนข้างเผ็ดในส่วนของกะเพราพร้อมกับ เนื้อวัว
อืม แต่เขาทำแบบ
อืมอืม
จะดูน่ากินจริงเป็นตัวเลือก
อร่อย เนื้อนุ่มมากข้างใน
จริงเหรอ?